สวัสดีครับ คุณผู้ชม DMC ทั่วโลกครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว DMC News ประจำวันพุธที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 กับผมรณกร เอี่ยมกำชัยนะครับ และขอทักทายไปยังคุณผู้ฟังนะครับที่รับฟังอยู่ในสถานีวิทยุชุมชนคนคลอง 3 102.25 เมกะเฮิรตซ์ในระบบ FM ครับ นอกจากนี้คุณผู้ชมผู้ฟังนะครับยังสามารถติดตามรับชมรายการข่าวย้อนหลังได้นะครับที่แฟนเพจ DMC News นอกจากนี้ครับสามารถส่งข่าวสารงานบุญมาได้ที่ tvdmcnews@gmail.com ครับมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกในวันนี้นะครับวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีปุพพเปตพลีเนื่องในวันพระใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับ เช้าวันนี้ณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้มีสาธุชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมพิธีปุพพเปตพลีเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระใหญ่ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูประหลัดพิพัฒน์ทีตาสุทโธผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์พร้อมทั้งนำสวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยามก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตและสาธุชนได้น้อมนำผ้าไตรไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์อย่างความปลาบปลื้มปีติในบุญให้กับทุกท่านที่ในวันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระแรม15ค่ำเดือน8ดังคำสอนของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงที่ได้กล่าวไว้ว่า ยายมองการไกลคนเราตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เอาไปได้แต่บุญกับบาปตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ให้เราทำแต่ความดีสะสมเอาไว้เยอะๆใครเขาจะว่าอย่างไรให้เฉยๆใครจะว่าอย่างไรก็ช่างมันจะรู้ตอนตายคนเราตายแล้วต้องเกิดใหม่ตายแล้วไม่สูญใครเขาว่าอะไรก็ช่างเราเฉยๆอย่าไปทะเลาะกับเขาไม่มีประโยชน์เราต้องสร้างบุญสร้างบุญของเราให้มากๆสร้างบุญให้เป็นภูเขาใครเขาจะยังไงเราก็สร้างบุญของเราไปสร้างความดีของเราไปคนอื่นเขาไม่เห็นก็ไม่เป็นไร คนที่สร้างความดีใครๆเขาก็อยากคบหาครับ
ก็วันนี้ก็ยินดีมากเลยนะคะที่ได้มาวัดในวันพระนะคะ ปกติแล้วเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันทำงานนะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะมาพักนะคะใน1วันนะคะของ1เดือนเนี่ยค่ะเราก็อยากให้ชาวพุทธทุกคนเนี่ยนะคะได้มีโอกาสได้มาทำบุญนะคะ สั่งสมบุญนะคะ ชีวิตเราไม่รู้ว่าเราจะละโลกไปวันไหนนะคะ1วันเนี่ยเราก็มาใช้ชีวิตในวันพระให้เต็มที่นะคะ1เดือนมี4ครั้ง เราสละเวลามาแค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ หรือว่าวันไหนมาได้เนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้มานะคะ เพื่อว่าเราจะได้ดำรงพระพุทธศาสนาให้อยู่ได้ยิ่งยิ่งยืนนานต่อไปนะคะ เพื่อลูกเพื่อหลานของเราค่ะ
มากันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับ เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกได้จัดพิธีพิมพ์พระของขวัญรุ่นบรรลุธรรมเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาครับ สำหรับบรรยากาศพิธีพิมพ์พระของขวัญรุ่นบรรลุธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาที่จัดขึ้นณลานบุญหน้าหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานียังคงมีพิธีกรรมอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้ โดยภายในงานประธานสงฆ์ได้นำเจริญชัยมงคลคาถาพร้อมกับนำคณะสงฆ์สาธุชนสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใสเพื่อให้เป็นภาชนะรองรับบุญกุศล จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันกล่าวคำถวายพระพุทธรูปและซักซ้อมกล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมทั้งรับพรจากคณะสงฆ์ต่อจากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมงานก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะแปรแถวเพื่อพิมพ์พระของขวัญรุ่นบรรลุธรรม สำหรับการจัดกิจกรรมในแต่ละวันยังคงมีสาธุชนเดินทางมาร่วมบุญพิมพ์พระกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา 9 นาฬิกาจนถึงช่วงค่ำคือเวลา 19 นาฬิกาซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่ทุกท่านไม่ควรพลาดและบุญนี้นอกจากจะน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแล้วสาธุชนหลายๆท่านยังได้น้อมจิตอธิษฐานให้พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยหายจากอาการอาพาธโดยเร็วอีกด้วยครับ
อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มีโอกาสที่ดีมากๆเลย ที่เราจะมาร่วมทำบุญทำกุศล ให้ประกาศตัวว่าเราเป็นชาวพุทธนะคะ แล้วก็มาช่วยทำให้กิจกรรมของหลวงพ่อเนี่ยค่ะ ประสบความสำเร็จ เราทุกคนเป็นลูกหลวงพ่อต้องทำทุกอย่างทุกอย่างเพื่อความสำเร็จของวัดของหลวงพ่อของพระศาสนาของเรานะคะ
และเช่นเดียวกับที่บริเวณปรัมพิธีหน้าประตูหนึ่งวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้มีพุทธศาสนิกชนสนใจเดินทางมาร่วมประกอบพิธีพิมพ์พระของขวัญรุ่นบรรลุธรรมกันอย่างเนืองแน่น โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุนทรจารุสุนทโรหัวหน้ากองอาคารสภาธรรมกายสากลเป็นประธานสงฆ์ และมีกัลยาณมิตรวารินลีลานุวัฒน์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส แม้ว่าในวันนี้จะเป็นวันทำงานของทุกท่านก็ตามแต่ทุกท่านยังได้มุ่งมั่นในการเดินทางมาร่วมกันพิมพ์พระของขวัญรุ่นบรรลุธรรมเพื่อเป็นการสั่งสมบุญบารมีให้กับตนเองและครอบครัวรวมไปถึงคนรอบข้างเพื่อความเป็นสิริมงคลและถวายเป็นพุทธบูชาตลอดช่วงเข้าพรรษานี้อีกด้วยครับ
มีความประทับใจครับที่พุทธบริษัทสี่ เป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะ ได้มาร่วมใจกัน พิมพ์พระในครั้งนี้ มีความสามัคคีในหมู่คณะครับเพื่อยกยอพระพุทธศาสนาให้เจริญขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ รู้สึกทำให้ใจเรานิ่งนะฮะ รู้สึกตัวโล่งโปร่งเบาครับมีความสุขมากครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาส ขอเรียนเชิญมาร่วมพิมพ์พระ รุ่นบรรลุธรรมด้วยกันนะครับ
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร2 ล้านจบเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ สำหรับบรรยากาศการสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ณจุดบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ได้มีคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาและสาธุชนทุกท่านมาร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมกันด้วยความปลื้มปีติในบุญ และในโอกาสนี้ได้น้อมนำโอวาทส่วนหนึ่งที่พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้ให้ไว้เกี่ยวกับการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเมื่อวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมาใจความว่าการเข้ากาสวดมนต์กันต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงให้สวดอย่างสมัครใจและปลื้มใจ เรื่องนี้สำคัญมากเพราะเราเกิดมาก็เพื่อสร้างบารมีที่เจดีย์ตรงนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ผู้สวดจะมีสายบุญเชื่อมกับพระพุทธเจ้าทั้งล้านพระองค์ การสวดเราต้องปลื้มถ้าเราสวดไปหนึ่งจบก็เป็นการเชื่อมสายบุญกับพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ถ้าสองจบก็คูณสองเข้าไป และยิ่งชักชวนมาสวดกันเยอะๆบุญก็เกิดกับคนที่ไปชักชวนด้วยแต่ต้องให้อยู่ในบริเวณเจดีย์ตรงวิหารคตและถ้าเห็นเจดีย์ได้ยิ่งดีแต่ถ้าไม่ได้ตรงไหนของเจดีย์ก็ได้เพราะกว่าจะได้ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี้มาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องสร้างบารมีอย่างน้อย 20 อสงไขยกับอีกแสนมหากัปครับ
ได้มาสวด บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะคะต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาแล้วค่ะ การสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเป็นระยะเวลานานก็ทำให้ ได้จำขึ้นใจนะคะแล้วบทสวดนี่ยิ่งเรายิ่งได้รู้ความหมาย ที่สำคัญนี้ทำให้เรา มีความที่อยากจะสวด มากขึ้นแล้วยิ่ง การสวดทุกครั้งเนี่ยจะถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยค่ะอย่างตลอดต่อเนื่อง แล้วทำให้เรา มีความสุขแล้วก็อยากให้พลังบุญของเราของทุกๆคนที่มาสวดเนี่ยค่ะได้ส่งถวายถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้หลวงพ่อได้พ้นจากภัยพยันตรายทั้งปวงที่มารุมเร้าอยู่ขณะนี้อยากให้หลวงพ่อได้สุขกายสุขใจนะคะแล้วก็ให้หลวงพ่อมีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงให้หายจากโรคาพาธนะให้หลวงพ่อได้เป็นร่มโพล่มไทร เป็นหลักชัยให้กับชาวพุทธทั่วโลก สืบนานตราบนานเท่านานเลยค่ะก็อยากเชิญชวนให้พี่น้อง ชาวพุทธทั่วโลกนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้มาสวดณพระมหาธรรมกายเจดีย์ก็ขอให้สวดที่บ้านนะคะแล้วก็ส่งพลังบุญนี้ค่ะให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อแผ่นดินไทยของเราด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับเนื่องในโอกาสวันสมาธิโลกที่ผ่านมานะครับวัดพระธรรมกายได้มีโอกาสจัดกิจกรรมงานบุญถึง 6 บุญด้วยกัน และหนึ่งในนั้นคือพิธีมุทิตาสการะเปรียญธรรม 9 ประโยค และพิธีมอบโล่เกียรติยศ รวมไปถึงทุนการศึกษาแด่สำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร DMC News มีรายงานในช่วงนี้ครับ
เกล้ากระผมขอเป็นหนึ่งในพระมหาปริยัติธรรม ที่จะแสดงมโนปณิธาน สืบสารงานพระพุทธศาสนา และฟื้นฟูศีลธรรมให้บังเกิดขึ้นแก่ชาวโลก จิรังติตตุสัทธัมโม โลกนาทัสสะสาสนัง ขอพระสัทธรรมและศาสนาของพระโลกนาถเจ้า จงดำรงอยู่ตราบนานเท่านาน
ภาษาบาลีเป็นภาษาที่ใช้บันทึกคำสอนอันล้ำเลิศแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ใดได้ศึกษาและนำมาปฏิบัติ ย่อมปิดประตูนรก เปิดประตูสวรรค์ นำไปสู่ความหลุดพ้นคือหนทางแห่งพระนิพพาน การศึกษาพระบาลีต้องมีความเพียร เรียนรู้ด้วยวิริยะ อุตสาหะ และความอดทน จึงจะนำมาซึ่งความสำเร็จสอบผ่านปริญญาธรรมชั้นสูง คือปริญญาธรรม 9 ประโยค อันเป็นธงชัยพระปริยัติธรรมมาได้ดังพุทธวจนะที่ว่า พุทธวจนังปาเลตีติปาลี ภาษาใดย่อมรักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ เหตุนั้นภาษานั้นชื่อว่าบาลี
ภาษาบาลีนั้น ได้ชื่อว่ามีความสำคัญสำหรับพระภิกษุสามเณรเป็นอย่างมาก รวมถึงอุบาสกอุบาสิกาด้วยนะ พระบาลีนี่ก็คือภาษาที่รักษาพระพุทธพจน์ไว้ นี่แหละคือความสำคัญนะครับ ซึ่งถ้าหากขาดการศึกษาภาษาบาลีแล้วนี่ โอ้ต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นเหตุให้ พระพุทธศาสนานี่เรียวลงเรียวลงนะ เมื่อเรียวลงแล้วนี่ อาจจะถึงขนาดที่เลือนหายไปจากแดนสยามของเราก็ว่าได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าพระภิกษุสามเณรหรือว่าอุบาสกอุบาสิกานี่ ไม่สนับสนุนหรือว่าไม่ศึกษาภาษาบาลีแล้วนี่ คำสอนที่เก็บรักษาพุทธวจนะไว้นี่ก็จะเลือนหายไป เมื่อเลือนหายไป คนที่ตามมาในภายหลังอนุชนที่ตามมาในภายหลังนี่ก็จะขาดหลักปฏิบัติที่ดี เมื่อขาดหลักปฏิบัติที่ดีแล้ว การประพฤติก็ จะไม่ค่อยดีตามมา เมื่อการประพฤติไม่ค่อยดีก็คือผิดศีลนั่นเอง พอผิดศีลแล้วนี่ก็จะทำให้สังคมของประเทศชาติทั้งหมดนี่ หรือรามไปถึงทั้งโลกนี่อาจจะถึงขนาดที่ เข้าสู่ยุคที่วิกฤตเลยก็ว่าได้
ตราบใดที่พระภิกษุสามเณรยังมีการศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างถูกต้องแตกฉาน พระธรรมวินัยก็ไม่ผิดเพี้ยน ทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์แห่งพุทธวจนะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาพระบาลีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย โดยดำริของพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ได้มีการจัดถวายโล่เกียรติยศ และทุนการศึกษาแด่สำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ อันเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติและให้กำลังใจ แด่สำนักเรียนบาลีที่มีผลงานดีเด่นในการจัดการศึกษา ดังเช่น สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนดีเด่นอันดับหนึ่งประจำปีพุทธศักราช 2559 สำนักเรียนที่มุ่งสนับสนุนการศึกษาพระบาลี ด้วยการสร้างบรรยากาศของการเรียนรู้ จนเกิดพลังและกำลังใจในการศึกษาพระบาลี
พระพุทธศาสนา จะสิ้นสุด เพราะความเสื่อมสิ้นแห่งการศึกษาของพระของเณร พระเณรที่ได้รับการศึกษาจึงเป็นลมหายใจของพระศาสนา เพราะฉะนั้น การที่วัดพระธรรมกาย ได้ส่งเสริมสนับสนุนเช่นนี้ถือว่าเป็นการให้กำลังใจด้านการศึกษาแก่พระแก่เณร เพราะฉะนั้นบรรทัดฐานของการเข้าถึงธรรมก็คือการศึกษา ถ้าการศึกษาของเรา ไม่รุ่งเรืองหรือไม่ ก้าวหน้า ขาดผู้สนับสนุนพระศาสนาของเราก็อยู่ไม่ได้ จึงขออนุโมทนาคณะอุบาสกอุบาสิกาวัดพระธรรมกาย ที่ได้สนับสนุนช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรทั่วประเทศ ที่จัดการศึกษาพระบาลี ให้พระบาลีนี้ดำรงอยู่ในประเทศสืบต่อไปตราบกาลนาน
การศึกษานั้นผู้ที่รู้จริงจะทำได้แค่เพียงเอาตัวรอด ส่วนผู้รู้แจ้งจะสามารถเอาตัวรอดจากกิเลสได้ทั้งปวง การศึกษาพระบาลีจึงมีความสำคัญที่จะทำให้ผู้ศึกษาได้ฝึกฝนอบรมตนเองให้ถึงพร้อมด้วยปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ ยังให้เกิดประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านอย่างสมบูรณ์ นับเป็นการทำหน้าที่ของตนอย่างสุจริต
พระดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ถ้า ศึกษาให้ดีแบบคุณมหาทั้งหลาย เป็นการรักษาพระศาสนา เราเรียนพระบาลี เบื้องต้นก็เรียนแบบทรงจำ แต่เมื่อเรียนไป ก็รู้อรรถ รู้อธิบาย ของพระพุทธวจนะนั้น ก็นำมาช่วยกัน แพร่หลาย กระจายไป ในหมู่พุทธบริษัท ทั้งสี่นั้น ให้ได้รับรู้
บาลีศึกษาไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น แต่บาลีศึกษาคือหน้าที่ของพุทธบริษัทที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษา และศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ในพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระบรมศาสดาให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยพระอาจารย์สนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย ได้แถลงข่าวชี้แจงกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระมหาบุญชัยจารุทัตโต ผู้ดูแลการเงินของวัดพระธรรมกาย ในข้อหาขัดหมายเรียกนั้น วัดพระธรรมกายขอชี้แจงข้อแท้จริงดังต่อไปนี้ครับ
ตามที่มีรายงานข่าว ทางสื่อมวลชน หลายฉบับนะฮะหลายสำนักข่าวด้วยกันว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระมหาบุญชัยจารุทัตโตผู้ดูแล การเงินของวัดพระธรรมกาย ในข้อหาขัดหมายเรียกนั้น ทางวัดพระธรรมกายขอชี้แจงข้อแท้จริงดังต่อไปนี้นะฮะ ข้อ 1 กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้มีหมายเรียกพระมหาบุญชัยจารุทัตโตไปให้ปากคำในฐานะพยานในวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 พระมหาบุญชัยได้ขอเลื่อนกำหนดนัดไป2 ครั้งเป็นวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 2. ในวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 พระถวันศักดิ์ยติสโก ผู้ช่วยของพระมหาบุญชัย ได้ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน DSI ซึ่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ฝาก พระถวันศักดิ์ให้มาบอก พระมหาบุญชัยให้เตรียมรายละเอียดการเงินเพิ่มเติมของวัดมาในวันที่ 2 สิงหาคมด้วย ข้อ 3 เนื่องจากเวลากระชั้นชิด พระมหาบุญชัยเพิ่งทราบ ไม่สามารถเตรียมเอกสารได้ทัน จึงได้ขอเลื่อนกำหนดนัดหมาย เป็นวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 ข้อ 4 DSI ไม่ยินยอมให้เลื่อนและไปแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับพระมหาบุญชัยที่สถานีตำรวจทุ่งสองห้อง ข้อ 5 วัดพระธรรมกายได้ให้ความร่วมมือในการสอบสวนกับ DSI มาโดยตลอด โดยที่ผ่านมาพระอาจารย์ถวันศักดิ์ได้ไปให้ปากคำแล้ว ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดธรรมกายก็จะมีกำหนดการไปให้ปากคำในวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 ข้อ 6 ข้ออ้างของ DSI ที่บอกว่าต้องสรุปสำนวนการสอบสวนเพิ่มเติมส่งอัยการให้ทันภายในวันที่ 11 สิงหาคมไม่เป็นความจริง เพราะมีหนังสือจาก DSI ไปยังพยานอื่นๆอีกหลายคนให้มาให้ปากคำในช่วงวันที่ 17 23 24 สิงหาคม จึงเป็นไปไม่ได้ที่ DSI จะสรุปสำนวนส่งอัยการภายในวันที่ 11 สิงหาคมได้ ข้อ 7 ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 106/1 วงเล็บ 2 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 ระบุว่าห้ามมิให้ออกหมายเรียกพระภิกษุมาเป็นพยานไม่ว่ากรณีใดๆ ข้อ 8 การที่พระภิกษุได้รับหมายเรียกจะเดินทางไปให้ปากคำหรือไม่ก็ได้เป็นเอกสิทธิ์ตามกฎหมายฮะแต่ในกรณีนี้ทั้งที่พระมหาบุญชัยได้ให้ความร่วมมือเป็นพยานเพียงแต่ขอเวลาเตรียมเอกสารเพิ่มเติมให้พร้อมเท่านั้นและมีหนังสือแจ้งกับทาง DSI ทราบแล้วด้วยทำไม DSI จึงยังไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระอีกอันนี้เป็นความชอบธรรมหรือไม่ ข้อ 9 มีประเด็นข้อกฎหมายว่าพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจำเป็นต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและความอาญาดังกล่าวหรือไม่หรือสามารถออกหนังสือเชิญให้กับพระภิกษุทูตานุทูตพระบรมวงศานุวงศ์มาให้ปากคำโดยอิสระหากไม่มาก็สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้อย่างเช่นที่ทำกับพระมหาบุญชัยที่ผ่านมา ทางวัดพระธรรมกายก็ขอเรียกร้องแล้วก็ขอความเป็นธรรม กับทางสื่อมวลชนแล้วก็ทางสาธารณชนด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทาง วัดเองทางเจ้าหน้าที่พระอาจารย์ทั้งหลายก็ให้ความร่วมมือพระมหาบุญชัยเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยเดินทางไปให้ข้อมูลกับที่ DSI ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยเนื่องจากต้องการในการรวบรวมเอกสารเพิ่มเติมจึงขอเวลา เพียงระยะเวลาสั้นๆฮะในการที่จะขอเอกสารเพิ่มเติมทำไม DSI ถึงไปทำอย่างนี้ จึงเจริญพรมายังท่านสื่อมวลชนเพื่อขอความเป็นธรรมแล้วก็แจ้งให้สาธารณชนรับทราบโดยทั่วกันฮะเจริญพร
ศูนย์ปฏิบัติธรรมความดีสากลธรรมสถาลิร่วมกับศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมความดีสากลธรรมสถาลิณห้อง SPD 1 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์จักริดธีรมูโลเป็นประธานสงฆ์กัลยาณมิตรพรทิพย์ด่านปรีชาเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคี ซึ่งพิธีกรรมเริ่มด้วยคณะเจ้าภาพและคณะประธานผ้าป่าตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีจากนั้นเป็นการประกอบพิธีกล่าวคำถวายศูนย์ปฏิบัติธรรมความดีสากล ธรรมสถาลิ ผู้แทนกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรทวีศักดิ์ทิพย์โกมลและกัลยาณมิตรระเบียบทิพย์โกมล พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรบุญธิสาสร้อยสำโรงจากนั้นคณะเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยเทยธรรมแด่คณะสงฆ์สำหรับการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมความดีสากลธรรมสถาลิเกิดจากดำริของพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยที่ต้องการจะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในดินแดนพุทธภูมิโดยเฉพาะดินแดนประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองเช่นครั้งสมัยพุทธกาลอีกครั้งครับ โรงเรียนพิงคลัตจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษาประจำปีการศึกษา 2559 ครับ เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมา โรงเรียนพิงครัตจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญถวายเทียนพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2559 โดยนิมนต์คณะสงฆ์จำนวน 9 รูปจากธุดงคสถานล้านนามาเป็นเนื้อนาบุญ พิธีเริ่มด้วยขบวนอัญเชิญเทียนพรรษาและไทยธรรมเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี กัลยาณมิตรสายพินสุคันธาผู้รับใบอนุญาตสถานศึกษาโรงเรียนพิงครัตเป็นประธานในการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย คณะครูผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนพิงครัตทุกท่านได้กล่าวคำอาราธนาศีล จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะในการรองรับบุญกุศล จากนั้นเป็นพิธีถวายเทียนพรรษาแด่คณะสงฆ์โดยกัลยาณมิตรสายพินสุคันธาได้นำคณะคุณครูผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านกล่าวคำถวายเทียนพรรษาแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานได้ถวายเทียนพรรษาผู้ปกครองและตัวแทนนักเรียนของแต่ละชั้นได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับท่านผู้บริหารคณะคุณครูผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามเพื่อให้ลูกหลานได้เรียนรู้กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาโดยการปฏิบัติจริงกิจกรรมเหล่านี้จะทำให้ลูกหลานเยาวชนคนรุ่นใหม่มีความรักและบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป และการทำกิจกรรมในครั้งนี้คุณครูได้ฝึกนักเรียนให้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงทั้งช่วยกันเตรียมงานสถานที่เทียนพรรษาเครื่องไทยธรรมและร่วมกิจกรรมประกอบพิธีงานบุญเพื่อเรียนรู้ศาสนพิธีของพระพุทธศาสนาเพื่อจะปลูกฝังให้เป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปในอนาคตครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ DMC News มีข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนมาให้ร่วมอนุโมทนาบุญกันครับโดยในวันนี้เราจะไปติดตามและอนุโมทนาบุญกับวัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นรวมไปถึงกิจกรรมงานบุญที่รัฐคอนเนคติคัสประเทศสหรัฐอเมริกาจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ใน World News ครับ
เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ พิธีกรรมเริ่มด้วยสาธุชนได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมและรับชมประมวลภาพการสร้างบารมีของผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคม หลังจากนั้นท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใสและกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานแผ่เมตตา ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายกองทุนคิลานะเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรปราณีซึชิยะและกัลยาณมิตรสุนิตาวรนามเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้เดินทางไปปล่อยปลาคาร์ฟน้ำจืดหรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่าปลาโค้ยที่แม่น้ำจิกุมะสร้างความเลิศเบิกบานในบุญให้กับทุกคน ด้านกัลยาณมิตรจิราวัลย์อาทิตย์ธัญพงศ์ได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ไปเป็นเนื้อนาบุญที่ร้านจิราลีเดอร์ไทยฟู้ดรัฐคอนเนคติคัตประเทศสหรัฐอเมริกา กิจกรรมเริ่มด้วยพระอาจารย์นำทุกท่านปฏิบัติธรรมเป็นภาษาอังกฤษ 45 นาที หลังจากปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วผู้ร่วมปฏิบัติธรรมได้เล่าผลการปฏิบัติธรรมและสอบถามปัญหาเรื่องสมาธิ ซึ่งพระอาจารย์ได้แนะนำเรื่องของการฝึกสมาธิเบื้องต้นคือการปรับกายปรับใจและวางใจส่วนในเรื่องของสถานที่นั้นควรเป็นที่สงบอากาศปลอดโปร่งสะอาดและเป็นระเบียบเพื่อเหมาะกับการทำสมาธิ นอกจากนี้ทางเจ้าภาพได้แก่กัลยาณมิตรจิราวัลย์อาทิตย์ธัญพงศ์เป็นผู้แทนนำสาธุชนกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานทุกท่านถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะพระอาจารย์ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมสาธุชนได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยการทำความสะอาดเก็บงานด้วยใจที่ผ่องใสในบุญ
และทั้งหมดนี้คือข่าว DMC News ประจำวันพุธที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 นะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชม DMC News ได้ในช่วงเวลาต่อไปในวันพรุ่งนี้สำหรับช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ